รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จันทบุรี สมาคมทหารเสือพรานบกสามสามสาม นักรบแนวหน้าสี่เหล่าทัพ แถลงข่าวความเข้าใจผิดจากการแอบอ้างเรี่ยไรเงิน เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสาม นาฬิกา ที่สมาคมทหารเสือพรานบกสามสามสาม นักรบแนวหน้าสี่เหล่าทัพ ตำบลโป่งน้ำร้อน อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี โดยสิบเอกประสิทธิ์แก้วอิน นายกสมาคมทหารเสือพรานบกสามสามสาม นักรบแนวหน้าสี่เหล่าทัพ พร้อมด้วยสมาชิกจัดการแถลงข่าวความเข้าใจผิดจากการแอบอ้างเรี่ยไรเงิน ใช้ชื่อของสมาคมทหารเสือพรานบกสามสามสาม นักรบแนวหน้าสี่เหล่าทัพ เพื่อเรี่ยไรเงินจากประชาชนในจังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดปทุมธานี จังหวัดนนทบุรี และอีกหลายจังหวัด ซึ่งทำให้สมาคมทหารเสือพรานบกสามสามสาม นักรบแนวหน้าสี่เหล่าทัพเกิดความเสียหาย และทางสมาคมทหารเสือพรานบกสามสามสาม นักรบแนวหน้าสี่เหล่าทัพ ไม่มีนโยบายใดๆที่อนุญาตให้สมาชิกไปเรี่ยไรเงิน หากมีผู้ใดแอบอ้าง ชื่อของทางสมาคมทหารเสือพรานบกสามสามสาม นักรบแนวหน้าสี่เหล่าทัพ เพื่อเรี่ยไรเงินจากประชาชนดังกล่าว ทางสมาคมทหารเสือพรานบกสามสามสาม นักรบแนวหน้าสี่เหล่าทัพ จะดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด สำหรับผู้ที่พบเห็นบุคคลแอบอ้างชื่อ สมาคมทหารเสือพรานบกสามสามสาม นักรบแนวหน้าสี่เหล่าทัพไปเรี่ยไรเงิน สามารถแจ้งข้อมูลมาที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง ห้า สาม สอง สอง หก หนึ่ง เจ็ด สิบเอกประสิทธิ์แก้วอิน นายกสมาคมทหารเสือพรานบกสามสามสาม นักรบแนวหน้าสี่เหล่าทัพ หรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก สาม แปด แปด หก เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก นาวาโททองอินพรหมสุพรรณ รองนายกสมาคมทหารเสือพรานบกสามสามสาม นักรบแนวหน้าสี่เหล่าทัพ
สมาคมทหารเสือพรานบกสามสามขณะนี้นะครับ ไม่มีการเรี่ยรายไม่มีการกิจจัดกิจกรรมผู้ที่แอบอ้างรู้ครับเดี๋ยวนี้ยังรู้จักชื่ออยู่เพราะ รายชื่อของผู้ที่แอบอ้างนี่อยู่ที่กองปราบอยู่ที่สันติบาลผมส่งไปให้ทุกรุ่นรุ่นทุกสมัยสี่สิบกว่าคนครับเดี๋ยวนี้ไปสอบถามได้ครับเพราะเพราะ สามสี่คนเนี่ยครับอยู่ในพื้นที่นี้ผมเอาเข้ากองปราบเป็นเรียบร้อยครับ ขอสถานีตำรวจคงคตก็ก็ไปติดต่อประชาสัมพันธ์กองปราบเลยไม่มีครับแจ้งความไว้ที่กองปราบนะครับ ทุกอย่างครับ
ภาพข่าววจนะชัย วาจาพารวย รายงาน